สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเลื่อยไม้กันนะครับ ใหญ่กว่าแขนเนี่ยนะครับ ท่อนมะม่วงแห้งๆนะครับ โดยใช้เลื่อย CROWN สามร้อยแปดสิบมิลนะครับ เนี่ยนะครับ กินเนื้อไม้คมๆนิ่มๆเลื่อยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เร็วมากๆ ตัวด้ามนะครับ สามารถต่อความยาวได้นะครับ ต่อเพิ่มด้ามไม้ด้ามเหล็ก ต่อจากตรงนี้นะครับ มีน็อตล็อกให้นะครับ ด้ามหุ้มด้วยยางนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ลองอีกทีหนึ่งนะครับ เอา ท่อนใหญ่เท่าขาเลยแล้วกัน ฝั่งนี้นะครับ ลองดูจะเป็นไง เนี่ยนะครับ ดุนเบลเริ่มนะครับ เทียบกับมือ <laughs> นี่เลื่อยไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับถ้าเลื่อยไม่ค่อยถนัดด้วยเอาลองดูนะครับคมกริบ อ่าลืมบอกไปนะครับเผื่อใครสนใจนะครับสอบถามว่าตัวนี้ซื้อมาจากไหนนะครับมีขายที่ Global House ทุกสาขานะครับหรือใครไม่สะดวกไป Global House นะครับมีลิงก์สั่งซื้อออนไลน์ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับอ่าลองดูครับ